ถึงว่าในกรณีที่ ThongSuk กับ Infinite เนี่ยไม่ได้คุยกันตกลงขั้นต่ำของการ fight ถูกต้องไหม เราเลยคิดว่า
หมายถึงทองสุกกับมังกร
เอ็มจี ครับ
เออ
ฟ้า
กับ เอ็มจี
โทษทีทอง ThongSuk กับมังกรฟ้าเนี่ยไม่ได้คุยขั้นต่ำในการ
ครับครับ
fight ถูกต้องไหมหมอน
ครับ
อ่า พอไม่ได้คุยขั้นต่ำในการ fight เนี่ย ก็เลยสามารถตีความได้ว่าอ่าหนึ่ง fight ก็คือเท่าไหร่ก็ได้ แต่ตามกฎประเทศตามกฎประเทศที่เราเซตไว้เป็นมาตรฐานคือต้อง
อินฟรีครับคุยคุยรวมเลยครับ
อินฟินิกมาคุยพร้อมกันเลยมาลูก
เราอย่าแย่งกันพูดนะอย่าแย่งกันพูดนะอินฟีอย่าแย่งกันพูดนะรอให้สภาพูดจบแล้วค่อยถามนะ
เอ่ อ อัน
ครับมา
อ่ากำลังสงสัยกันอยู่อะครับว่าอย่างเงี้ยที่เขาโดนปรับสองล้านเนี่ยคือ
อ่า
เขาปรับโดนปรับรวมเลยเหรอครับ
อ่า อันอันอันนี้สองสองแก๊งสงสัยข้อเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเนื่องจากว่าเนาะมันเป็นหนึ่งระบบนอกสภาที่มีการ third party เนาะเขาจะโดนปรับแค่ครั้งเดียวตามกฎ เพราะว่าหนึ่งวันต่อหนึ่งคนมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะถ้ามีแก๊งใดแก๊งหนึ่งที่ไม่ครบ
ก่อนรีครับก่อนรี
เนาะ ในกรณีนี้เป็นมากกว่าหนึ่งเขาก็จะโดนปรับสองล้าน งงไหมงงไหมคือเนื่องจากว่า fight เนี่ยมันมันเกิดขึ้น อ่าเห็นชัดเจนนะว่ามันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆตลอดตั้งแต่หนึ่งทุ่มถูกต้องไหมคะแล้วก็อ่ามันไม่สามารถที่จะแยกได้ว่าหกโมงครึ่งแรกเป็นของแก๊งนี้หลังจากครึ่งนี้เป็นของแก๊งนี้อะไรแบบเนี้ยมันแยกกันไม่ได้เพราะว่าเวลามัน run ไปพร้อมๆกันตั้งแต่เริ่มเช็คอินจนถึงเช็คเอาท์ถูกต้องไหมมันเลยเป็นหนึ่งหรือมากกว่าก็คือตอนนี้เป็นสองแก๊งก็คือโดนปรับสองล้านต่อวัน
อันอันนี้อันนี้ผมผมถามเพิ่มเติมได้ไหมครับด้วยด้วยความที่เออวันวันที่ไปประชุมอะครับ
ครับได้ครับ อืม
คือผมรับรู้ข้อมูลมาว่าเขาต้อง fight เอ่อ เอ็ม จี ต้อง fight กับ เอ็ม พี เอ่ออย่างน้อยสาม fight fight กับทองสุกอย่างน้อยสาม
อ่า
fight รวมทั้งหมดวันหนึ่งเขาต้องเป็นหกถูกต้องไหมครับแล้วอย่างนี้สมมติในกรณีถ้า
ใช่ ถูกเขาถึงจะไม่โดนปรับ
แล้วสมมติในกรณีนี้ถ้าสมมติเขา fight กับอินฟีทั้งหมดครบและสาม fight แต่ยัง fight กับทองสุกไม่ครบเขาก็โดนปรับเหมือนกันใช่ไหมครับแต่แค่ว่าการปรับมันจะถูกเหมารวมว่าเป็นการปรับแค่หนึ่งครั้ง
อ่า โดนปรับอยู่ดี ถูกถูก ใช่เป็นตอนหนึ่งวันถูกต้องค่ะ
ต่อวัน
เข้าใจถูกต้อง
อืมเพราะตอนแรกเข้าใจว่าแบบเหมือนถ้าเกิดเขาไม่ครบทั้งของทั้งสองฝั่งก็เขาก็จะโดนปรับ
เดี๋ยวพี่กำเหรอ
ครับว่าไงเอ่ยสมอน
สี่ล้านอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นอันนั้นไม่ถ้าทำแบบนั้นไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะรุนแรงมากๆลองคิดภาพถ้าหนึ่งแก๊งโดนโดน third ทั้งหมดสี่แก๊งด้วยกันมีสี่แก๊งมา third แปลว่าทั้งสี่แก๊งต้องตีเขาเป็นสิบสอง fight ภายในเวลาหกโมงถึงเที่ยงคืนแบบเนี้ย
ยะยะขออนุญาต ตอบถามคำถามตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะ
ยะยะจะบอกว่าการที่มันจะ third สี่หรือห้าอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เขา กระทำเองหรือเปล่าครับมันเป็นเรื่องที่เขายอมรับเอง
อ่าเข้าใจค่ะแต่ว่าต้องเข้าใจด้วยเนาะว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งพวกคุณด้วยสภาไม่ได้ตั้งกฎข้อนี้มาเพื่อที่จะบีบพวกคุณจนตายขนาดนั้นเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะสองล้านต่อวันก็ถือว่าหนักหน่วงพอสมควรแล้วแล้วก็เห็นได้ชัดเนาะว่าเขาก็เต็มที่กับการเล่นไหมหรือว่าไม่เลย
ไม่
ไม่นะครับ
ไม่เลย
ไม่เลยครับ
คือเขารวมกันไม่ได้เพื่อที่จะมาตีกันเลยไม่ได้เลย
และไหน
คือไม่
เขาไม่รวมดีกว่า
ไม่ใช่รวมไม่ได้
อืม
แล้วก็อันนี้ถามเพื่อเพื่อจะได้เออเข้าใจทั้งสองทั้งทองสุกและอินฟินิตนะครับก็คือว่าณตอนเนี้ยคือเข้าใจว่ามันเป็นในระบบ
อ่า ได้
เอ้ยเป็น
นอก
แบบนอกสภาครับ
ค่ะ
คือนั้นการ fight ต่อหนึ่งครั้งอะเท่ากับว่าเขาสามารถส่งคนมาตีแค่คนเดียวก็นับเป็นหนึ่ง fight ถูกต้องไหมครับ อันนี้ที่ที่ผมรับรู้ข้อมูลมา หรือว่าต้องเป็นครึ่ง
ต้องตามจำนวนคือครึ่งหนึ่งถึงจะนับเป็น fight อ่านกฎด้วยนะมันจะมีเขียนไว้อยู่
เข้าใจครับเข้าใจครับ แต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยพวกผมอะเออมันช่วงช่วงช่วงที่ผ่านมาครับก่อนก่อนเมืองลีอะมีเออเหมือนเหมือนมีผมได้รับข้อมูลมาว่าเขาถ้าเขามาคนหนึงเหมือน
อืม
fight ตัวหลุดก็นับเป็นหนึ่ง fight พวกผมก็เลยแบบว่าตกลงมันมันยังไง
ข้อมูลมาจากไหนเอ่ย
อืมอันนั้นหมายถึงกรณีของทองสุกหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ใช่คืออันนี้ผมผมจะได้เคลียร์ว่าตกลงมันต้องรอ
กรณีถึงทองสุกเอาขอโทษนะครับอ่ากรณีของทองสุกที่ตีที่อุ้มนั้น อันนั้นก็ไม่ถึงนะ คนไม่ถึงนะครับ
ใช่ใช่
แป๊บแป๊บนึงนะครับ
ไม่ถึงครึ่งนะ
อันอันนี้ที่เราคุยกันไงครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีทางไม่ไม่ได้มีการตกลงกับมังกรฟ้าว่าเราจะนับขั้นต่ำขั้นต่ำหนึ่งไฟคือคนกี่คนนะครับ เก็ตไหม
ก็คือถ้าไม่ไม่ได้ไม่ได้ตกลงกันก็อันนี้ก็คือจะได้พูดกันให้ชัดเจนตรงนี้เลยว่าถ้าไม่ได้ตกลงกันเท่ากับว่าถ้าส่ง
ก็นี่ไงก็เลยก็เลยจะถามทีเดียวเลย
ใช่ใช่ใช่ให้ชัดเจนว่าหนึ่งคนปุ๊บ
เออ ชัดเจนไปเลย
ก็คือว่าก็คือว่าหนึ่งไฟเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะว่าผมเข้าใจว่ามันมันไม่ได้มีการตกลงในในตอนแรกอันนะอยู่แล้วล่ะแต่คือแค่ผมมาถามให้ชัดเจนจะได้เพราะว่าตอนนี้คนมันอยู่เยอะจะได้ฟังรวมกัน
แต่แต่เจ๊ตือยังบอกว่าเป็นครึ่งหนึ่งเลยไม่ใช่
อ่าเจ๊ตือบอกครึ่งหนึ่งทีนี้เราก็ยันจากเจ๊ตือจบแค่นั้น
ตอนนี้ยังงงอยู่ว่าอะไรทองทองสุกคุยกันหรือตกลงกัน
คือคืออันนี้ครับ
คือมันเป็นอย่างนี้
ดี๋ยว เท้าความว่าในอันดับในตอนแรกก่อนจะเริ่ม
อ่า ครับ
fight ทั้งหมดมากับ เอ็ม จี เนี่ย คือทางทองสุกและ เอ็ม จี ไม่ได้มีการคุยกันจริง ๆ เรื่องการเอ่อขั้นต่ำในจำนวน fight ว่ากี่คนจะนับเป็นนับ fight แต่ทีเนี้ย
อ่า
พวกผมอะเพราะพวกผมอะเข้าใจกันว่ามันต้องเกินครึ่งของแก๊งใดแก๊งหนึ่งเลยจะนับเป็นหนึ่ง fight อันนี้ที่ผมเข้าใจครับ แต่ผมได้รับข้อมูลมาใหม่ว่า
ถูกต้อง
อ่ะแม่เข้าวอ
ผมได้รับข้อมูลมาใหม่ว่า ทีเนี้ยเออไม่ได้คุไม่ไม่ไม่ได้คุยกัน แล้วก็ทีนี้ไม่ได้คุยกันตั้งแต่แรกว่ามีขั้นต่ำเท่ากับว่าถ้าเขาส่งคนมาหนึ่งคน fight กันก็นับเป็นหนึ่ง fight อันเนี้ยที่ผมรับข้อมูลมาผมเลยอยากเอาตรงเนี้ยที่เราอยู่กันเยอะๆมาคุยกันให้ชัดเจน
อ่ะโอเค คิดเห็นเห็นเห็นความต่างแล้ว หมายถึงว่าเอ่อหมอนไว้นี่เลยพูดเลย หมายถึงว่าในกรณีที่ทองสุกกับอินฟินิตเนี่ยไม่ได้คุยกันตกลงขั้นต่ำของการ fight ถูกต้องไหม
หมายถึงทองสุก
เราเลยคิดว่า
กับมังกรฟ้า
เออโทษทีทองทองสุกกับมังกรฟ้าเนี่ยไม่ได้คุยขั้นต่ำในการ fight ถูกต้องไหมหมอน
ครับ
ถูก
อ่า พอไม่ได้คุยขั้นต่ำในการ fight เนี่ย ก็เลยสามารถตีความได้ว่าอ่าหนึ่ง fight ก็คือเท่าไหร่ก็ได้ แต่ตามกฎประเทศตามกฎประเทศที่เราเซตไว้เป็นมาตรฐานคือต้องไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งตามกฎข้อที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง อ่า
อืม
คราวเนี้ยเราซึ่งจริงๆอ่ะของเราเนี่ยได้คุยกันหรือไม่ได้คุยกันเลยว่าจะเอาขั้นต่ำ
ไม่ได้คุยกันเลยครับ
ไม่ได้คุยกันเลยครับ
ตั้งแต่
ก็ต้องยันกฎประเทศป่ะครับอย่างนี้
อ่ะ ตอนนี้ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นตามกฎประเทศอยู่เพราะมันยังไงมันก็ไม่ครบอยู่แล้วถูกต้องไหม
ครับผม
ครับ
อ่ะก็ตามนั้นก็ตามนั้น
แล้วอายุคุยกับใครอะครับที่ยูบอกว่าขั้นต่ำหนึ่งคนก็ได้ เพราะเราไม่ได้
ขั้นต่ำหนึ่งคนก็ได้หมายถึงว่าในกรณีที่เราไม่ได้ตกลงกัน ซึ่งแก๊งอ่ะไม่ได้ตกลงกันถูกต้องไหมแล้วก็ไม่ได้มีการบอกด้วยว่าเอาตามกฎประเทศหรือเปล่า
นั้นนั้นอย่าง
ก็เลยสื่อสารไปในแบบนั้น
อย่างนี้อย่างนี้ครับ อันนี้อันนี้ตามที่ผมเข้าใจ อันนี้ผิดถูกยังไงเดี๋ยวรบกวนแก้ไขอีกทีนะครับ
ได้เลย
เท่ากับว่าตอนเนี้ยไอไม่ได้คุยกันในขั้นต่ำอ่ะมันอาจจะเออผิดเออไม่ผิดกฎของสภา เพราะว่าเขาก็ไม่ได้คุยกัน แต่ว่าถ้าเรายึดจากกฎประเทศอ่ะยังไงมันก็ต้องเกินครึ่งของแก๊ง
เกินครึ่งคือกฎกฎกฎสภา
อ๋อกฎสภาเหมือนเดิมครับก็ต้องเกินนั้นนั้นนั้นตอนนี้เท่ากับว่าถ้าถ้าผมจะยึดข้อมูลเออเป็นหลักก็คือว่าต้องเกินครึ่งของแก๊ง
ขอบคุณติดตามครับ
หรือพรุ่งนี้จะคุยกันอีกรอบหนึ่งเพื่อความเคลียร์ตรงนี้ไหมกับแก๊งเขา สภาจะได้นัดคุยให้ เพราะว่าตอนเนี้ยมันก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างที่เพราะว่าทั้งสองคนไม่ได้มีการตกลงกันเนาะว่าขั้นต่ำเป็นเท่าไหร่อืม
แต่ถ้าไม่ได้คุยก็คือต้องยึดตามหลัก อันนี้ถูกไหมครับเจซึ่งซึ่งผมไม่ได้คุยไง
ไม่หมายถึงว่าไม่ได้คุยนี่หมายถึงว่าคุยกันแล้วพูดว่าไม่มีขั้นไม่ไม่ไม่คิดขั้นต่ำหรือว่ายังไม่ได้คุยกันเลยตรงเนี้ยที่งง
ไม่ได้คุยกันเลย
ไม่ได้คุยกันเลยครับมันคือการไฟท์ที่ไม่มีการข้อตกลงใดๆเลย
อ๋อโอเค อ่ะเอางี้น่าจะเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดตรงที่ว่าตอนแรกคิดว่าคุยกันว่าไม่มีขั้นต่ำอ่ะถ้าในกรณีที่คุยกันว่าไม่มีขั้นต่ำมันไม่ต้องยึดตามกฎประเทศเพราะเราตกลงกันแล้ว เอ้ยกฎสภาเพราะเราตกลงกันแล้วแต่ในกรณีนี้เนาะในกรณีนี้เราไม่ได้มีการคุยกันเลยเพราะฉะนั้นต้องยึดตามกฎประเทศโอเคอันนี้แก้ข่าวและสื่อสารให้ใหม่ให้เข้าใจตรงกัน
โอเค
โอเคครับ
โอเคเนาะ
ก็แปลว่าครึ่งหนึ่งของแก๊งตามที่เข้าใจตั้งแต่แรกถูกต้องครับ
โอเค
โอเค
ตามนี้ตามนี้โอเคขอโทษด้วยในการสื่อสารที่ผิดพลาด
ครับครับจะจะได้เข้าใจตรงกันครับ ขอบคุณครับ
จะล่วงแล้ว
อ่ามีมีมีสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมไหม
อันนี้ผมผมเหลืออีกกี่วันนะครับเจ๊
อ่าของทองสุกจะเหลืออีกสองวันก็คือวันที่สิบเก้าและยี่สิบเนาะของ Infinite จะเหลือหนึ่งวันคือวันที่สิบเก้าวันนี้ เที่ยงอ่าหกโมงเย็นที่กำลังจะถึงต่อไปเนี่ยก็เช็คอินวันสุดท้ายนะคะ
ก็คือตอนนี้ก็คือไม่ต้องตีกับเขาแล้วใช่ไหมคะเพราะเขาโดนปรับไปแล้ว
เขาโดนปรับของเมื่อวานนะ
อ้าว
เพราะว่าเมื่อวานมันไม่ครบวันที่สิบแปดเขาไม่ครบ
อันนี้คือเขาโดนปรับสองรอบแล้วถูกไหม
เขาโดนปรับสองรอบแล้ว
ถ้าตอนนี้เจอเขาก็ตีเขาได้เหมือนเดิมปกติ
ก็ก็ยังได้เหมือนเดิม
แต่แต่แต่วันนี้เขาเช็คเอาท์ไปแล้วใช่ไหมไม่ใช่เหรอครับ
วันนี้เช็ค
วันนี้มันเป็นวันใหม่แล้วอ่ะ
มันวันใหม่วันใหม่
อ๋อก็นับคือวันใหม่เลย
ใช่ใช่อันนี้วัน
โอเคครับ
ของเราก็เลยเลยสิบเก้ายี่สิบนะทองสุก
ครับผม
แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องให้ทั้งสามแก๊งมาคุยกันเพื่อที่จะเป็น case study ให้แก๊งอื่นๆเนาะเพราะมันยังไม่เคยเกิดนอกสภาแบบ third party แบบนี้ เราจะได้มาคุยกันว่ามีข้อดีข้อเสียหรือสิ่งไหนที่เราควรจะปรับกฎข้อไหนที่ควรจะแก้ก็อาจจะต้องรบกวนทั้งสองแก๊งสามแก๊งมาช่วยกันด้วยตรงนี้
มันมันเคยมีตอน อาร์ อาร์ กับไอ้นี่แล้วไม่ใช่เหรอครับ โอ เอส
แต่แต่มันมันไม่ได้เป็นกฎตัวนี้ที่เรามีใหม่ไงกฎตัวนี้เพิ่ง
กฎใหม่
เพิ่งมีใหม่ที่เราโหวต
แล้วตอนนั้นที่ของ
กัน
อาร์ อาร์ พี่พี่โจคือตอนนั้นของ อาร์ อาร์ คือมันมันได้เล่นตลอดอ่ะคือ
อืมอืม
ผมไม่รู้ผมจะพูดไงมันได้เล่นตลอดมันมัน
คือเขาไม่หนีใช่ไหม
มันไม่มันจะ
เขาเขาใส่ตลอด
ไม่อยากพูดอย่างนั้นแต่คือมัน คือเอาง่ายๆ คือพวกผมเจอเจอได้เล่น fight ใหญ่กันอยู่เรื่อยๆไงพี่
อืม
แบบนั้นมันเลยไม่มีมันเลยไม่มีปัญหาตรงนี้อะพี่
อ๋อ
ก็ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามีอะไรบ้างที่เป็นปัญหาต่างๆ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวหาทางออกร่วมกันจะได้จะได้เล่นกันได้อย่าง happy ต่อเนาะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ อ่ะมีเพิ่มเติมอะไรตรงไหนไหม
ไม่มีแล้วครับ น่าจะหมดแล้ว
ทองฝั่งทองสุกไม่น่าจะมีแล้วครับ
โอเค อ่ะมีอะไรปรึกษาหรือว่าอาจจะอ่าฝากสภามาติดต่อได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณครับพักผ่อนนะพักผ่อนนะ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าเขาไม่ check out แสดงว่าเขายังอยู่ใช่ไหม
ถ้าเขาไม่ check out แปลว่าเขายังอยู่ใช่ถูกต้องอ่ะแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เขาเขาเขาจ่ายเขาจ่ายค่าปรับไปเรียบร้อยแล้ว คราวเนี้ย check out เราไม่ต้องไปโฟกัสก็ได้ว่าอยู่หรือไม่อยู่เนาะเพราะว่ามัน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 คือการโดนปรับข้อ check out มันจะรวบรวมอยู่กับข้อ fight ไม่ครบด้วย เพราะฉะนั้นพอเขาโดนปรับแล้วเนี่ยก็คือเขาสามารถที่จะเช็คหรือไม่เช็คก็ได้
อืมงั้นแปลว่าตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วเนาะ
อืม เป็นไปได้ที่จะไม่อยู่อืม
อ๋อโอเคเพราะงั้นผมงั้นผมไปผมไปฟาร์มฟาร์มอยู่เขาโผล่มาอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะตกใจเอา
เออแต่ก็เป็นเป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาจะโผล่มานะ เพราะว่ามันเลยเวลาเช็คอินเช็คเอาท์ไปแล้ว
แต่ถ้าเกิดเขาโผล่มาอย่างนี้คือเราก็ไปเก็บเขาได้ปกติใช่ไหมครับ
เก็บได้ปกติยังตีกันได้ยังทุกอย่างยังเกิดขึ้นได้เรื่อยๆ
โอเคได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
อ๋อ อาอาตือครับงั้นงั้นแบบนี้คือเขาที่ที่หนูเข้าใจว่าเขาจะเข้ามาได้อีกทีตอนเที่ยงคืนไม่ใช่ใช่ไหมครับ
เข้ามาได้อีกทีตอนเที่ยงคืนไม่ใช่
ไม่
เที่ยงวันหรือเปล่าเที่ยงวัน
ไม่ใช่ ใช่ใช่เที่ยงวันนะครับเที่ยงวัน
อ่าเที่ยงวันในกรณี check out ตามกฎ แต่ว่าตอนเนี้ย
อ๋อโอเคครับ
คือเขาโดนปรับเพราะว่าเขาทำผิดผิดข้อของเมื่อวานนี้ไป มันก็เลยมีโอกาสที่เขาจะกลับมาได้ที่เจ๊จะบอกอ่ะอืม
อ๋อ get ครับโอเคครับ
ใช่
โอเคครับ
ครับขอบคุณเจตือ
เราจะถามอะไรไหมพี่เรื่องที่
จริงๆต้องควรสมมติว่าเขาเขายอมปรับต้องต้องควรบังคับเขา
บอสกูเดินมาอย่างเสมาตัวไหนไม่เจอมาอยู่บอสกูไอสัตว์มีนามว่าเว